จะเอ๋ จะเอ๋ดิ
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
แอบสิลูกแอบแอบน้อง มันนี่อยู่ไหนวะมันนี่อยู่ไหนวะแอบแอบแอบ แอบแอบแอบ
จ๊ะเอ๋
แกมาแอบจะเอ๋ มาดิมาแล้วมาแล้ว มันนี่อยู่ไหนนะ แอบแอบแอบ มันนี่จะเอ๋มันนี่จะเอ๋
จ๊ะเอ๋
แกมาแอบสิมันนี่จะได้จะเอ๋ แอบแอบแอบมันนี่จะเอ๋มันนี่จะเอ๋เลย ไปแล้ว
ไปไหน
มันนี่จะเว้ย กระโดดเลย มันนี่อยู่ไหนวะ มันนี่อยู่ไหนนะ แกมาแอบแกมาแอบ พี่แกมาแอบ พี่แกมาแอบมันนี่เร็ว เร็ว มันนี่อยู่ไหนนะ มันนี่อยู่ไหนนะ มายังมายัง มายังมาแล้ว แกมาแอบแกมาแอบ มันนี่มันนี่จะเอ๋มันนี่จะเอ๋ มาแล้วมาแล้วมันนี่จะเอ๋ ไปแล้วไปแล้วไปแอบแล้วไปแอบแล้ว
ไปนู่นแล้ว
มันนี่อยู่ไหนนะ มันนี่อยู่ไหนนะ พี่แกมาแอบพี่แกมาแอบ พี่แกมาแอบแล้วนะ มันนี่อยู่ไหนนะ
โอ้มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วจ๊ะเอ๋วะ จับตั้งเลยลูก
ตั้ง
มันนี่อยู่ไหนนะ พี่แกมาแอบพี่แกมาแอบเร็ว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  จ๊ะเอ๋
2181
มันนี่มันนี่
กำลังมา
มันนี่อยู่ไหนนะมันนี่มันนี่ พี่แกมาแอบพี่แกมาแอบ พี่แกมาแอบแล้ว พี่แกมาแอบแล้ว มันนี่จะเอ๋เร็ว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  จ๊ะเอ๋วะ
ดื้อเนาะ
มันนี่อยู่ไหนนะพี่แกมาแอบพี่แกมาแอบเร็วมายังมายัง มายังแกมา มันนี่อยู่ไหนนะ มันนี่อยู่ไหนนะพี่แกมาแอบเร็วแอบพี่แกมาแอบ เร็ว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  เร็ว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  มันนี่อยู่ไหนนะ พี่กิมมาแอบแล้วนะ พี่กิมมาแอบแล้วนะมาแล้ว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 แกมา มันนี่อยู่ไหนนะ พี่กิมมาแอบแล้วพี่กิมมาแอบแล้ว จะเอ๋เร็วเร็วจะเอ๋ ตัวน้องมันหนักแล้วไง
จองของด้วยอ่ะ
ตอนน้องเด็กๆอันนี้มันยังไม่ล้ม พอตัว